ช่วงอร่อยแบบตวงสนับสนุนโดย น้ำผลไม้ชบา
ช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่ในเทศกาลตรุษจีนนะคะคุณผู้ชมเมนูในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอเมนูที่สามารถที่จะเอาไปทำในช่วงตรุษจีนก็ได้ไหว้ก็ดีค่ะ ก็ขอนำเสนอเมนูที่ชื่อว่าไก่นึ่งซีอิ๊วค่ะ คุณผู้ชมอาจจะทำไก่นึ่งซีอิ๊วนี้เพื่อที่จะไปไหว้ก็ได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าทำง่าย และก็เป็นสไตล์ฮ่องกงอีกต่างหากค่ะเอานะคะ ไก่นึ่งซีอิ๊วค่ะ เริ่มจากตรงนี้คุณผู้ชมก็เลือกไก่พันเนื้อนี่แหละค่ะ ไก่อวบอ้วนแบบนี้ วิธีล้างทำความสะอาดของไก่ให้หมดคาว เทคนิคเคล็ดลับมีนิดเดียวก็คือเราจะใช้เกลือเม็ดหยาบๆแบบนี้ค่ะ เราก็ทาคลุกเคล้าลงไปในไก่ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือในท้องไก่เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันจะมีเยื่อเมือกที่จะทำให้ไก่เราเหม็นสาบต้องล้างให้ดีๆเลยค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะเอาไก่ของเราไปล้างน้ำค่ะ เวลาล้างน้ำค่ะ เราก็ล้างให้ทั่วท้องไก่นี่แหละค่ะ เอามือควานไปให้ดี ถ้ามีเยื่อเมือกมีอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมก็ต้องดึงออกมาทิ้งค่ะ เราจะผึ่งสะเด็ดให้แห้งๆแบบนี้ค่ะ เมื่อล้างไก่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เราก็จะต้องทำให้ตัวไก่เนี่ยแห้งๆค่ะ ก็เอากระดาษซับนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ซับเนี่ยตัวเครื่องที่เราหมักไก่ หรือว่าจะเป็นซีอิ๊วเนี่ยมันจะไม่ติดหนังไก่ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นซับให้แห้งก่อน หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทาด้วยเจ้าผงพะโล้ค่ะเราโรยผงพะโล้ไปนิดหน่อย ค่ะแล้วก็ทาให้ทั่วแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะใช้ซีอิ๊ว2แบบค่ะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็น Dark Soy Sauce หรือว่าซีอิ๊วดำแบบฮ่องกงค่ะ เพื่อที่จะได้สีแล้วก็ Light Soy Sauce หรือว่าซีอิ๊วขาวค่ะ คุณผู้ชมถามว่าไอ้เจ้าซีอิ๊วแบบฮ่องกงเนี่ยซื้อได้ที่ไหนใช่ไหมคะ ที่เยาวราชก็มีค่ะ ตามร้านที่ขายของแห้งของจีนเนี่ยแหละค่ะหรือว่าที่ตลาดสำย่านก็จะมีพวกร้านขายของชำก็มีค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดทำยังไงใช่ไหมคะ ก็คงจะต้องใช้ซีอิ๊วขาวของบ้านเราหรือว่าซีอิ๊วดำแทนค่ะ แต่บอกเลยว่ากลิ่นอาจจะมีความแตกต่างเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยก็จะมีสูตรแบบของบ้านเราของฮ่องกงก็จะเป็นสูตรของฮ่องกงค่ะ เพราะฉะนั้น Madame Tuang ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าซีอิ๊วต่างกันรสชาติต่างกันหรือเปล่าต่างกันค่ะ หลังจากที่เราทาสีให้ทั่วแล้วค่ะคุณผู้ชม เราก็จะโรยเกลืออีกเล็กน้อยค่ะ ก็เพิ่มความเค็มลงไปในเนื้อไก่อีกเล็กน้อยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่โรยเกลือแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมจะนึ่งเพียงแต่ว่าเราจะต้องดับกลิ่นคาว แล้วก็เพิ่มความหอมของไก่อีกเล็กน้อยด้วยขิงแล้วก็ต้นหอมค่ะ เราจะใช้ขิงนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมหั่นสัก 2-3 แผ่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตบขิงปื้ส เล็กน้อยแบบนี้ค่ะก็จะมีต้นหอม บุบพอให้ แตกๆเล็กน้อยค่ะสองสิ่งนี้จะยัดไปในท้องไก่ ใส่เกลือเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะในท้องไก่ เหล้าจีนอีกเล็กน้อยเอาละค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะคุณผู้ชมเราจะเอาไก่ลงไปนึ่งนะคะเอาละค่ะเทคนิคการนึ่งไก่ให้สวยค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะตอนแรกน้ำเดือดแรงจัดพอหลังจากนั้นหรี่ไฟค่ะให้เป็นไฟปานกลางค่ะนึ่งไปแบบนี้ค่ะเป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะไก่ซีอิ๊วตามสไตล์ฮ่องกงขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำจิ้มจะเป็นแบบไหนค่ะส่วนประกอบของน้ำจิ้มค่ะมีตั้งแต่ขิงค่ะแล้วก็ต้นหอมค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะเอาต้นหอมเนี่ยมาซอยให้ละเอียดค่ะในส่วนของขิงค่ะเราจะใช้ขิงแก่ แล้วก็ขูดค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็ขูดแบบนี้ค่ะแล้วก็จะได้ขิงขูด แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะใส่ขิงขูดกับต้นหอมไว้ในที่เดียวกันค่ะใส่เกลือลงเล็กน้อยค่ะ เหล้าจีนเล็กน้อยค่ะ น้ำมันงาค่ะส่วนน้ำมันพืชอีกหนึ่งชนิดนะคะคุณผู้ชมเราจะเอาไปอุ่นให้ร้อนค่ะ ตั้งไฟเลยค่ะ ถ้าเป็นสไตล์ฮ่องกงจริงๆเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันถั่วลิสงค่ะ คุณผู้ชมอาจจะหาซื้อได้ตามเยาวราชหรือตลาดจีนๆแบบสามย่านก็มีค่ะตอนนี้ค่ะน้ำมันร้อนจัดๆแล้วค่ะคุณผู้ชมเราก็จะเอาน้ำมันเทลงไปนี้เลยแก้วอย่าลืมนะคะถ้วยตรงนี้สำคัญมากก็คือต้องเป็นถ้วยที่ทนความร้อนได้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมใช้ถ้วยธรรมดาเนี่ยตรงนี้อาจจะแตกก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็จะคนให้เข้ากันค่ะเวลาที่น้ำมันร้อนๆและเทลงบนขิงกับต้นหอมนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความหอมค่ะเอาละค่ะตอนนี้ก็ได้น้ำจิ้มไก่สไตล์ฮ่องกงไว้จิ้มกับเจ้าไก่ซีอิ๊วของเราแล้วค่ะค่ะและนี่ละค่ะเมื่อครบชั่วโมงแล้วค่ะไก่นึ่งซีอิ๊วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและนี่ละค่ะเมนูไก่นึ่งซีอิ๊วค่ะเมนูไก่ที่อร่อยง่ายๆช่วงตรุษจีนค่ะ Madame Tuang นำมาฝากนะคะและรับรอง work ค่ะ ตรุษจีนปีนี้ Madame Tuang ขอมอบสิ่งดีๆในวันปีใหม่ของลูกหลานชาวจีนกับ 2 เมนูสิริมงคล ข้าวอบหม้อดินจักรพรรดิรวบรวมวัตถุดิบชั้นเลิศที่เป็นสิริมงคล เป่าฮื้อสื่อถึงความมั่นคงกังป่วยเหรียญทองเห็ดหอมชื่อเสียงเลื่องลือ และของหวานเค้กส้มยูอีแปลว่าส้มแห่งความสมหวัง เนื้อมูสเค้กส้ม และสอดไส้ด้วยเนื้อส้มพันธุ์ดีใบทำด้วย white chocolate ส่วนด้านหน้าติดตัวอักษรมงคลสีทองทำจาก dark chocolate สั่งจองได้แล้ววันนี้ที่ร้านโรสแมรี่ by Madame Tuang ทองหล่อซอย 11 ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก